ตอนนี้เราก็มาถึงห้องกันแล้วนะคะ มาดูซิว่าห้องของเราเป็นยังไง น้องมิกิคะห้องเป็นยังไงบ้างคะเก่งกับผมนะที่ถึงมาตรฐานวัดได้มาอธิบายห้องสิคะ ไหนอืมอ่าเข้ามานะคะ ก่อนอื่นเลยวิวห้องค่ะ
แฟมิลี่นะคะ
อ๋อมิกิไม่ได้ family เหรอคะ
อ๋อ
ก็เราก็จะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อ่า มีเรือกำลังแล่นอยู่ด้วย โอ้ยวิวเห็นเป็นโค้งน้ำเลยนะสวยนะคะ
ด้วย
เราอยู่กันชั้น 28 นะคะ ก็ค่อนข้างสูงเลย เพราะอย่างห้องคลับเนี่ยจะอยู่ชั้น 31 นะคะ เรียกง่าย ๆว่าลงมาไม่กี่ชั้นก็ห้องพักเราแล้ว
อันนี้คือโต๊ะที่นะคะ
นะคะ อ่าไหนน้องมิลินค่ะจะอธิบายว่ามีอะไรมั่ง
และอันนี้ และอันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำนะคะ
ของโรงแรมข้างๆค่ะ <laughs> ไม่ใช่ของโรงแรมเรานะคะ
ไฟ
สระว่ายน้ำโรงแรมเราจะอยู่อีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูกันในคลิปต่อไปนะคะ
คะ มี
อ่า
ตั้งใจมากแต่ว่าแต่ว่าหนูอยากว่ายน้ำ
ได้ค่ะ
ก็ที่โต๊ะ
ไหนในห้องมีอะไร
ค่ะ
ตอนเปิดไฟนะคะ
บ้างนะ
อันนี้ก็มีโซฟานะคะ มี bench นะคะ เตียงก็มีหมอน
แล้วก็มีโต๊ะค่ะ
อ่ามีโต๊ะใช่ไหมคะ
กระเป๋า
แล้วมีอะไรคะน้องมิลิน
กระเป๋าค่ะ
เอากระเป๋านั่นของเราค่ะ อ่า แล้วอ่าอยากให้ดูตรงนี้
และ และก็แถมพี่มีขนมมาให้เรากินด้วย
เอามีขนมด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีนะคะเครื่องชงกาแฟแคปซูลนะคะ ให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีรองเท้าของเด็กๆผู้ใหญ่
ค่ะนี่มีก็มีพวกเติม เนาะมีแบบว่าชาเชอให้ตามปกตินะคะ standard
ดูดีดาโด ดีดูดีโดดี
ทาแดมแล้วก็นะคะมาตรฐาน
โดดีดาดา
ทั่วไปก็มินิบาร์เครื่องดื่มในตู้เย็นนะคะ
เครื่องดื่ม แล้วก็แถมมีขนมช็อกโกแลตคิทแคทด้วยนะคะ
แต่อันนี้ก็คือว่าไม่ใช่หยิบฟรีนะคะ
คิด
น่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ
แคทแคทคิดแคทแคทคิด
ค่ะถัดมานะคะอามิกิขามาเปิดห้องน้ำให้ดูหน่อยค่ะ
แล้วก็เยอะแล้ว ยังไม่ทัน นี่เลยค่ะ
อ่า น้องมิลินพามาดู
ก็มีตะโก้นะคะ
มีชักโครกเหรอคะ อ๋อ ห้องน้ำมีชักโครกค่ะ
นี่
น้องมิลินบอก
ชักโครกแล้วก็ตรงนี้ เป็นอ่างน้ำแล้วก็ตรงนี้เหมือนสไลเดอร์เลยค่ะ
อ๋อ สไลเดอร์เหรอคะ มันก็ อาบกันเป็นสไลเดอร์แล้วเหรอคะ น้องมิลินคะ เรายังไม่อาบน้ำนะคะ
อ๋อนี่จะสไลเดอร์แล้วเหรอคะ
ค่ะ ก็มีอ่างให้เนาะ
ก็เราอยากทำเหมือนยาย
แล้วก็เอ่อแน่นอนนะคะ ก็มีโซนแยกนะคะ โซน shower กับโซนเอ่อแช่น้ำนะคะ
วิลลี่จะนอนนี่เหรอคะ
อ๋อ สาธิตการใช้งาน สาธิตการใช้งาน
เอาไว้นอนนะคะน้องมิลินบอกค่ะ ก็มีผ้าขนหนูนะคะ แล้วก็พื้นฐานนะคะ อุปกรณ์ทั่วไป แล้วก็มี amenity นะคะ
ไม่ได้
ใช้ของอะไรเอ่ย
ไม่ได้
แอบส่องนิดนึง
ไม่ได้
แต่อ่างล้างหน้าก็แค่เป็นเป็นแบบไม่มีเธอนะคะ มีอันเดียวนะคะ ถ้าอยากได้สองอ่างต้องห้องอีกเกรดหนึ่ง up อีกอีกอีกเลเวลหนึ่งนะคะ แต่นี่ก็โอเคแล้วค่ะ ก็ครบอยู่ตู้เสื้อผ้าเขาก็มีเปิด อ่า ก็ทั่วไปอ่ะโรงแรมทั่วไปก็มีเตาล่องเตารีดนะคะ
เหมือนสระว่ายน้ำเลยอะหัวมาค่ะ
พื้นฐาน เซฟนะคะ
ดูสระว่ายน้ำสิคะสระว่ายน้ำเหมือนบ้านเลยอะค่ะ หน้าตามันเหมือนบ้านเลยอะค่ะ
ยืนนี่สิ
หัวมาค่ะ ลองมองสิคะสระว่ายน้ำมันเหมือน มันมันเหมือนบ้านเลยอะค่ะ
บ้านเออใช่ใช่สระว่ายน้ำเหมือนบ้าน
โอ้โหอันนี้สระว่ายน้ำยาวไปนู่นเลยลูก
โอ้โหนี่มันคือแม่น้ำเจ้าพระยา นี่มันไม่ใช่สระว่ายน้ำ
โดนป๊าป๊าหลอก ดีนะเนี่ยไม่เชื่อ
ใช่
นะครับอันนี้สิลูก
อ่า ค่ะ นี่เราก็รีวิวห้องเราคร่าวๆไปแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปชมอย่างอื่นกันต่อนะคะบ๊ายบา
โอ้แต่แม่น้ำเจ้าพระยาสกปรกมากเลย
และตอนนี้เรา
ย
และพรุ่งนี้เรากำลังจะมาถ่ายวิดีโอสระว่ายน้ำกันนะคะ เราก็เราก็จะมาเล่นน้ำนะคะ
ได้ค่ะ ถ้าเกิดอากาศไม่เย็นจะให้เล่นค่ะ ถ้าอากาศเย็นเดี๋ยวป่วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย